ผมอยากขอเวลาทุกท่านสักครู่นะครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณ ทุกๆท่านในที่นี้ ที่ยืนถวายความเคารพ เพลงสรรเสริญพระบารมีกันผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ ยืนด้วยหัวใจที่เคารพ เพราะรู้ว่าทำไมต้องยืน แต่ผมก็เชื่อว่า หลายๆคนในที่นี้ ต้องยืน เพียงเพราะคนอื่นเขายืน ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งครับ ที่เคยสงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องยืนทุกครั้ง ที่เพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น แต่ผมค้นหาคำตอบครับ เลยทำให้ผมรู้ว่า ทำไมผมต้องยืน เพราะผมไม่เคยเห็นในหลวงนั่งเลย ผมเห็นท่านเดิน ไปในที่ที่ทุรกันดารมากๆผมเห็นท่านมีเหงื่อไหล ผมเห็นในมือท่านมีแต่อุปกรณ์ทำงาน และผมไม่เคยเห็นใคร ยอมเหน็ดเหนื่อย และทำงานหนักเพื่อคนไทยเหมือนท่านอีกแล้ว แล้วคุณล่ะครับ ลองหาคำตอบให้ตัวเอง เราจะได้ไม่ต้องยืน เพียงเพราะคนอื่นยืน เราจะได้ไม่ต้องรัก เพียงเพราะคนอื่นรัก ลองศึกษาสิ่งที่ในหลวงทำ และผมเชื่อว่าครั้งต่อไป ที่เพลงสรรเสริญพระบารมีดังขึ้น ทุกท่านจะได้รู้ว่าท่านกำลังยืนถวายความเคารพ ให้กับพระมหากษัตริย์ คนที่ไม่ได้เป็นสมมุติเทพ คนที่ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไร แต่กลับสามารถที่จะเดินทางไปทั่วแผ่นดินไทย เดินทางไปช่วยคนไทย ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ อย่างที่ไม่มีพระมหากษัตริย์พระองค์ไหนบนโลกนี้ทำได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ข้าวรพุทธเจ้า